สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องมังกรจอมแก่นนะคะวันนี้นะคะได้นำรถแบ็คโฮนะคะวันนี้เป็นโคมาสุนะคะรุ่น PC210 นะคะวันนี้ก็นำมาตีป่าเนาะตีป่านะคะ40ไร่นะคะให้ดูบรรยากาศนิดนึงน,นะคะอ่าเหมืนฝนจะตกอยู่เนาะ ฟ้าก็คลุมมืดนะคะวันนี้ไอโคก็ทำงานไปยาวๆนะคะวันนี้ตีป่าแบบว่าตีไว้เป็นกองๆเนาะรอรถสิบล้อมาขุดขนไปนะคะสองหนึ่งศูนย์พีซีสองหนึ่งค่ะโคมาสุค่ะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะคะเพราะว่า รถแมคโคนะคะตีไปโดนรังพึ่งเขาแล้วนะคะตอนนี้ขอรังพึ่งเต็มแขนแมคโคเลยนะคะรู้สึกว่าอามจะมีแต่พึ่งนะคะเกาะอ,อยู่นะคะ เดียนไปยาวๆนะคะไปใกล้ๆไม่ได้เนาะไปใกล้ไม่ได้นะคะวันนี้ก็มาทํางานคันเดียวเนะคันบรรยากาศค่อนข้างที่จะวังเวงนะคะวันนี้กระเพราปลาค่อนข้างเยอะ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปเนาะไม่มีอะไรมาก <Okay. S 1> เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพราะว่าเราไปใกล้ๆไม่ได้เนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ